จากเรื่องราวแรกพื้นที่เชียงรายเป็นเหตุสุดสลดที่มีทารกเพศหญิงอายุแค่2เดือนเองน้องเกิดมาได้แค่2เดือนเศษๆถูกฆาตกรรมแล้ว
ครับ อืม
จากผู้ชายคนหนึ่งที่บุกเข้าบ้านมาหวังจะขืนใจแม่น้องแต่ไม่สมใจตัวเองก็เลยจับน้องซึ่งนอนไม่รู้เรื่องเลยนะคะจับขายกเหวี่ยงฟาดกับพื้น
ครับ ครับ ด้วยความโมโหแหละที่เหยื่อดิ้นหลุดไปได้
โอ้โหผู้ชายคนนี้คือโฉดมากเลยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านห้วยแล้งตำบลท่าข้ามอำเภอเวียงแก่นของจังหวัดเชียงรายค่ะบ้านปูน2ชั้นที่เจ้าหน้าที่รับแจ้งไปถึงก็คือไม่สามารถที่จะช่วยเหลือหนูน้อยได้แล้วนะคะน้องอายุแค่2เดือนกับอีก15วันเท่านั้นเองมีบาดแผลที่บริเวณศีรษะค่ะเสียชีวิตอยู่ตรงชั้นล่างคุณแม่อายุ20ปีคุณแม่ชนิการร้องไห้แทบขาดใจอยู่กับศพของลูกสาวนะคะคุณแม่บอกว่า คุณแม่เพิ่งคลอดลูกเป็นแม่ลูกอ่อนก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่แล้วนะคะประมาณสักบ่าย
ครับ
2:30เห็นจะได้กำลังออกมาเก็บผ้าอ้อมที่ตากไว้หน้าบ้านลูกสาวก็คือนอนหลับอยู่บนฟูกชั้นล่างของตัวบ้านเนี่ยแหละค่ะเขาก็ใช้ชีวิตของเขาตามปกติแต่นายลีคนนี้เป็นผู้ชายอายุประมาณ40ปีบ้านอยู่ตรงข้ามกันคนละฟากถนนอยู่ๆก็บุกเข้ามาในบ้านคุณชนิการจับแขนเธอเธอยืนอยู่หน้าบ้านใช่ไหมคะกำลังเก็บผ้าอ้อมจับแขนแล้วก็พูดข่มขู่ให้ยอมมีเซ็กส์กับนายลี
อืม ครับ
ใครจะไปยอมนะคะนายลีขู่บอกว่าถ้าไม่ยอมจะฆ่าลูกสาวให้ตายคุณชนิการไม่ยอมอยู่แล้ว เธอก็คือสะบัดแขนแล้ววิ่งหนีใครจะไปคิดว่าจังหวะที่เธอวิ่งหลบน่ะนายลีอะค่ะเดินเข้าไปในตัวบ้านเข้าไปปุ๊บก็เห็นฟูกเห็นที่นอนของเด็ก2เดือนเลยก็คือจับขาเด็กยกขึ้นเหวี่ยง
อืม
จับตัวเด็กอะฟาดกับพื้นปูน
ครับ
อย่างนั้นเลยนะคะน้องเสียชีวิตในที่เกิดเหตุและนายลีนี่คือพอฆ่าเด็กเสร็จหนีกลับไปบ้านตัวเองนะคะ ทีนี้พอคุณแม่แจ้งตำรวจชาวบ้านโดยรอบเขารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนายลีลงมือกระทำสิ่งที่มันโฉด มันร้ายแรงขนาดนี้เนี่ยค่ะดูนะคะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจะจับนายลีเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาอยากจะแถมบัตรเท้าเข่าศอกให้แค่ไหน
คนเมายาฆ่าเด็ก เข้ามาบ้านหวังที่จะข่มขืน ลูกสะใภ้เขาไม่ให้ข่มขืนครับแล้วก็ฆ่าเด็ก เขาทันที เด็กอายุ3 เดือนครับ
คือชาวบ้านคือทุกคนที่ได้รู้ข่าวนี้ก็คือแบบอยากจะฝากให้สักหมัดหนึ่ง
ครับ
สักศอกหนึ่งอย่างนี้คือแบบว่าทำไมใจร้ายขนาดนี้อ่ะบุกเข้าไปจะไปขืนใจเขานี่ก็ว่าแย่แล้ว
อืม ครับ
ยังไปฆ่าลูกเขาอีก
ไปลงกับลูกเขานะครับเพราะทำเขาไม่ได้
แล้วเด็กอายุแค่2 เดือน 15 วันเองนะคะนายเลียโดนจับคาบ้านตัวเองเนี่ยแหละแล้วก็พาไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.เวียงแก่นเจ้าตัวบอกงี้ว่าทุกวันนี้เขาก็เป็นหนุ่มโสดอยู่คนเดียวไม่มีครอบครัวแต่ที่บุกไปหาคุณชนิการเนี่ยเพราะว่าแอบชอบคุณชนิการมานานแล้ว
อื้อฮือ
แล้วก็คอยสังเกตพฤติการอยู่ตลอดเวลาก็สบโอกาสช่วงที่สามีของคุณชนิการเนี่ยออกไปทำงาน
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเดินข้ามถนนบุกเข้าไปในบ้านหมายจะข่มขู่ขอให้ได้นอนกับเขาด้วยสักครั้งหนึ่ง
ดูโฉมหน้าโฉมตาเขานะฮะ
เขาอ้างอย่างนี้บอกว่าก็เพราะว่าแม่เด็กไม่ยอม
อืม
แม่เด็กไม่ยอมวิ่งหนีเขาบอกแล้วว่าถ้าหนีไม่ยอมเขาเขาจะฆ่าเด็กเขาก็เลยเดินเข้าไปเนี่ยจับเด็กเหวี่ยงฟาดกับพื้นแล้วก็หนีกลับบ้านตัวเอง ว่ากันตรงๆอย่างนี้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองเอาไว้ก่อนด้วยนะคะ
ครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งก็พบว่ามีชาวบ้านรวมถึงญาติๆเนี่ยมาร่วมพิธีศพของเด็กหญิงวัย2 เดือน 15 วันคุณแม่ยังทำใจไม่ได้เลย
คือมันเป็นบรรยากาศที่วันนี้ผู้สื่อข่าวบอก มันสลดมากครับมันสลดมากเด็ก2เดือนกว่าๆยังลืมตามาดูโลกคือเอาจริงน้องยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลยนะ2เดือนกว่าเนี่ย
ใช่ ใช่คุณแม่นั่งร้องไห้อยู่ข้างศพลูกสาวญาติที่มาก็คือไม่มีใครที่แบบ คือผู้หญิงคนนึงนะแค่เจอกับเหตุการณ์ที่มีผู้ชายเข้ามาจะกระทำชำเราก็ขวัญหายขวัญเสียพอแล้วแล้วนี่ลูกสาวทั้งคน
ครับ
เพิ่งคลอดด้วย
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายกันไปนะฮะแต่สิ่งที่เหยื่อสูญเสียเนี่ยมันประเมินค่าเนี่ยไม่ได้เลย
ค่ะ ใช่
นะครับ